ขึ้นฮออีกแล้ว ขึ้นฮอทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปบินเพื่อจะประชาสัมพันธ์กับชาวบ้าน ในพื้นที่อีกรอบหนึ่งค่ะ ด้วยอะครับโอเค พร้อมค่ะ
มีบางบ้านนะครับที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปทำการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในบ้านได้นะครับ อยากจะขอความร่วมมือนะครับ เพื่อนบ้านนะครับพี่น้องข้างบ้านนะครับ ช่วยตามเพื่อนบ้านนะครับ กลับมาเปิดบ้านให้หน่อย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะเข้าไปซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในบ้าน และจะทำให้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ